สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสิน ที่มีวงเงินกู้สูงสุดรายละ ห้าแสน บาท ไม่ต้องค้ำประกัน และสามารถยื่นกู้ได้ทันที มีเงื่อนไขอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อใหม่ ปล่อยกู้สูงสุดรายละ ห้าแสน บาท ไม่ต้องค้ำประกัน ยื่นกู้ได้ทันทีอัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้า ปี เท่ากับ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และปลอดชำระเงินต้นในปีแรก สำหรับร้านค้าและ เอส เอ็ม อี โดยล่าสุดนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันที่การแพร่ระบาดของ COVID19 ได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาคธุรกิจ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งไม่เพียงแค่ธุรกิจโรงแรมหรือที่พัก แต่ยังรวมถึงกิจการอื่นๆด้วย ที่ดำเนินธุรกิจพึ่งพาการท่องเที่ยว เช่น ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านจำหน่ายสินค้า ธุรกิจสปาและนวดแผนไทย ธุรกิจการเดินทางและขนส่งเป็นต้น โดยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เหล่านี้จำนวนมากขาดกระแสเงินทุนหมุนเวียน เพื่อใช้ประคับประคองธุรกิจในช่วงวิกฤตจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ ดังนั้นธนาคารจึงมีโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ออมสินช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ในภาคการท่องเที่ยว เป็นความตั้งใจของธนาคารออมสิน ที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ท่องเที่ยวและธุรกิจเกี่ยวเนื่อง โดยการให้สินเชื่อสำหรับใช้เป็นเงินทุนดำเนินกิจการ หรือเสริมสภาพคล่อง วงเงินกู้สูงสุด รายละ ห้าแสน บาท ให้กู้เป็นระยะเวลา ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้า ปีแรก เท่ากับ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และปลอดชำระเงินต้นในปีแรก โดยผู้มีสิทธิ์กู้เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ใช้บุคคลเป็นหลักประกันการกู้ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ และบสย.ค้ำประกัน ทั้งนี้ธนาคารออมสินผ่อนปรนเกณฑ์การพิจารณาโดยดูรายได้ในอดีตของกิจการเป็นหลัก เนื่องจากธนาคารออมสินทราบดีว่าปัจจุบันกิจการต้องขาดรายได้ เพราะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด สำหรับผู้ที่สนใจ สามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำผ่านทางเว็บไซต์ธนาคารออมสิน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หรือติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักสินเชื่อธุรกิจธนาคารออมสิน แปดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ สามารถติดต่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งทั้งนี้สามารถกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ และค้นหาสถานที่ตั้งสำนักสินเชื่อในแต่ละจังหวัดได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ และนอกจากนี้สำหรับช่วงนี้ธนาคารออมสินยังมีโปรโมชั่นพิเศษเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านของธนาคารออมสิน ซึ่งดอกเบี้ยต่ำปีแรกเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบายล้านละ สี่พัน บาทต่อเดือน นานถึง หนึ่ง ปี พร้อมฟรีค่าธรรมเนียม สอง อย่าง คือค่าธรรมเนียมในการทำนิติกรรมสัญญา และค่าบริการสินเชื่อ โดยเรามาดูอัตราดอกเบี้ยกันนะคะ กรณีซื้อหรือสร้าง หรือต่อเติมหรือซ่อมแซม กรณีทำประกันกับธนาคารออมสิน ปีที่หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสองสอง หรือ สี่จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สาม ปี อยู่ที่ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อี ไอ อาร์ สี่จุดสามสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และกรณีไม่ทำประกัน ปีที่หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่จุดสองเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อี ไอ อาร์ สี่จุดสี่สองสี่เปอร์เซ็นต์ และกรณีไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นหรือ รีไฟแนนซ์ กรณีทำประกัน ปีที่หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดเจ็ดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สาม ปี อยู่ที่ สองจุดหก ห้าเปอร์เซ็นต์ อี ไอ อาร์ สี่จุดสองห้าสองเปอร์เซ็นต์ กรณีไม่ทำประกัน อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อี ไอ อาร์ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับอัตราดอกเบี้ยกรณีไถ่ถอนจำนองและขอกู้เพิ่มเติมกับธนาคารออมสินเพื่ออุปโภคบริโภคหรือ Replus กรณีทำประกันอัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่จุดเจ็ดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามเป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อี ไอ อาร์ สี่จุดเก้าเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และกรณีไม่ทำประกัน ปีที่หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อี ไอ อาร์ ห้าจุดศูนย์ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ และต้องอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองห้าหกสี่ ค่ะ ซึ่งมีหมายเหตุเพิ่มเติมนะคะ ประกันในที่นี้หมายถึงทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อ สอง อัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำ เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองห้าหกสาม และ สาม อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญาหรือ อี ไอ อาร์ คำนวณจากวงเงินกู้ หนึ่ง ล้านบาท ระยะเวลาผ่อนชำระ ยี่สิบ ปี โดยธนาคารขอสงวนสิทธิ์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์เงื่อนไข ให้เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อธนาคารออมสินได้ทุกสาขา หรือสอบถามได้ที่ จี เอส บี Contact Center เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ